กระบวนการการเกิดทอร์นาโด เกิดจากการที่กลุ่มของอากาศที่อุ่นกว่าลอยผ่านเข้าไปใต้กลุ่มอากาศที่เย็นกว่า จึงทำให้เกิดการถ่ายเทอากาศหมุนเวียนกันขึ้นในเขตจำกัด และใกล้ๆจุดศูนย์กลางจะมีกระแสลมหมุนเร็วมากจนทำให้เกิดลำอากาศเป็นเกลียวตั้งสูงขึ้นไปในท้องฟ้า ถัดออกมาทางขอบนอก อัตราเร็วของการหมุนจะค่อยๆช้าลง
ที่เกิดบ่อยบนโลก สหรัฐอเมริกา อาร์เจนตินา บราซิล บังคลาเทศ ญี่ปุ่น จีน รัสเซีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์
บริเวณที่เกิดในไทย โดยเหตุเกิดที่ปากอ่าวบางตะบูน ตำบลบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี
ผลกระทบ ทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อม
การปฏิบัติตนขณะเกิดภัยพิบัติ การอพยพหลบภัยไปยังสถานที่ปลอดภัย เช่น อาคารที่มั่นคงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้